สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ เช้าวันเสาร์โอ้ ฝนตกนะครับ ฝนตก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนี่ ฝนตกแต่เช้าเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว บึ้มบึ้มบึ้มเลยนะครับผม บ้านลุงช่าง บรรยากาศ สดสดนะครับ สดสดเรียวเรียว ชุ่มฉ่ำกันไปนะครับ เช้านี้ ชุ่มฉ่ำกันไป ก็น่าจะตก เยอะนะครับ น่าจะตกเยอะทั่วทุกพื้นที่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วย สำหรับ ใครนะฮะที่เดินทางนะครับว่าถนนน่าจะลื่นนะ ใครที่กำลังเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ คลิปแรกของวันนะครับ คลิปแรกของวัน บรรยากาศฝนตกนะครับ ฝนตก ที่โคกหนองนานะครับ พูดคุยทักทายกันนะครับ มาพูดคุยทักทายกัน ก็ลุงช่างก็ พักผ่อนเนาะพักผ่อน เดี๋ยวก็คงออกมานะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงสามสิบห้านะครับ เจ็ดโมงสามสิบห้าขึ้นมาทำคลิปแจ้งข่าว เอฟ ซี นะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกหนักมาก เมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ฟ้ายังร้องอยู่นะครับ ฟ้ายังร้องอยู่ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสดๆเรียวๆนะครับ ที่วังปู่ปาริจิตนะครับ วังปู่ปาริจิตเช้าวันเสาร์นะครับ อยู่เห็นป้าดานะป้าดาก็เดินไปด้านหน้าลานปู่แล้วนะครับไปเปิดประตู เพื่อที่จะต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เป็นประจำนะครับ ซึ่งทำเป็นรบจนะครับ ทุกๆวันนะครับ ก็อัปเดตนะมาอัปเดตข่าวสารนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตก ลุงช่างบ้านลุงช่างนะฮะ ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำกันไปนะด้านหน้า เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศด้านหน้าให้ดูเนาะ คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวนะครับ มาแจ้งข่าวก่อน อากาศดีเลยนะครับเนี่ยอากาศดีมาก ตั้งแต่ฝนกระหน่ำลงมานะครับ เย็นสบายนะครับ เย็นสบาย ต้นไม้มีชีวิตชีวานะครับ ก็ ลุงช่างกับทีมงานก็ไปเที่ยวนะครับ กันอย่างสนุกสนานนะครับสำหรับใครที่ได้ตาม ดูคลิปรับชมคลิปนะครับ ก็โอ้โหอย่างมันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นต่างๆก็ไปเที่ยวสวนนงนุชอะไรนะโอ้โหสุดยอดเลย เป็นคลิป ที่มีความสุขนะครับ ก็ยินดีกับ ช่างใหญ่แล้วก็ครอบครัวแล้วก็ทีมงานที่ไปนะครับ ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับ เมื่อวานก็เดินทางกลับมาถึงช่วงบ่ายๆเนาะ ก็พักผ่อนนะครับ พักผ่อน วันนี้ฝนตกก็เดี๋ยวลุงช่างก็ออกมาเนาะหรือว่าจะพักผ่อนก็รอดูนะครับ รอดูรออัปเดตต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอ็มแจ้งข่าวก่อน เดี๋ยวไปฟังเพลงเพราะๆนะครับเดี๋ยว
พี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออาย แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ เด้ออาย
หมออยากจะบอกคุณชัยพลว่า คนรักของคุณอาจจะอยู่กับคุณได้ไม่นาน สิ่งที่จะช่วยต่อชีวิตเขาได้มีสิ่งเดียว คือกำลังใจ
อ้ายจ๋า น้องขอโทษอ้ายหลายๆเด้อ ที่ผ่านมา น้องบ่เคยบอกอ้ายเลย ว่าน้องเป็นหยัง แต่น้องอยากขออ้ายได้บ่ อ้ายอย่าถิ้มน้องเด้อ
อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พอกันขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้ ใจบ่เคยฮักไผ ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ทีก็ยังรอเธอเสมอ อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออาย ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน รวมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอจะไม่เผลอนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี อยากสิขอให้ได้บ่ รัก ษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้ออ้าย อยากสิขออ้ายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้ออ้าย แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ เด้ออ้าย
หมออยากจะบอกคุณชัยพลว่า คนรักของคุณอาจจะอยู่กับคุณได้ไม่นาน สิ่งที่จะช่วยต่อชีวิตเขาได้มีสิ่งเดียว คือกำลังใจ
อ้ายจ๋า น้องขอโทษอ้ายหลายๆเด้อ ที่ผ่านมา น้องบ่เคยบอกอ้ายเลย ว่าน้องเป็นหยัง แต่น้องอยากขออ้ายได้บ่ อ้ายอย่าถิ้มน้องเด้อ
อยากสิขออ้ายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พ้อกันขอบคุณสวรรค์